Kingdom Ashin of the North อาซินแห่งเผ่าเหนือ ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภาพยนตร์จาก Netflix Original นี่คือที่สุดแห่งแนวหนังการแก้แค้นแบบสะใจตามสไตล์ของเกาหลี นี่คือปฐมบทแห่งความโกลาหลซอมบี้ล้างเมือง โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากหญิงสาวคนหนึ่งจากเผ่าเหนือ หญิงสาวที่ภายในจิตใจเต็มไปด้วยไฟแห่งความเคียดแค้น และนี่คือการปรากฏตัวของสตรีลึกลับในตอนจบของซีซั่นที่สองนั่นเอง ที่จะมาพร้อมกับการเฉลยว่าดอกไม้ปีศาจนั้นคืออะไร และอะไรคือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในเกาหลีแห่งยุคราชวงศ์โซซอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวและความสนุกนั้น สามารถติดตามรับชมได้จากการรีวิวครั้งนี้เลยครับ Kingdom Ashin of the North อาซินแห่งเผ่าเหนือ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวความไม่สงบกับภัยคุกคามต่างประเทศในราชวงศ์โซซอน โดยที่ทางตอนใต้นั้นติดศึกกับประเทศญี่ปุ่น และทางเหนือก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความไม่สงบที่เกิดจากชนเผ่าทางด้านภาคเหนือ กลายเป็นสงครามชายแดนทั้งเหนือและใต้ แต่เนื่องจากภัยทางญี่ปุ่นนั้นยังไม่ร้ายแรงเท่ากับภัยทางภาคเหนือ โซซอนจึงส่งกำลังทหารเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด ที่ชายแดนภาคเหนือมีเผ่าที่สำคัญคือเผ่าเร่ร่อนหนีเจิ้นที่สามารถก่อร่างสร้างตัวกลายเป็นรัฐที่ชื่อว่าพาจอวีได้ แล้วก็ทำการเป็นภัยคุกคามต่อโซซอน ดังนั้นรัฐบาลโซซอนจึงได้ส่งแม่ทัพมินจีรกกับกองทัพเข้าควบคุมสถานการณ์ โดยหนึ่งในมาตรการก็คือให้คนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งบริเวณชายแดน เป็นพวกหนีเจิ้นอีกพวกหนึ่งให้กระทำตัวเป็นเหล่าเสือหมอบแมวเซาสืบหาความลับและการเคลื่อนไหวมาบอกกับพวกโซซอน โดยพวกโซซอนได้รับปากเอาไว้ว่าจะให้ตำแหน่งทางราชการกับพวกหนีเจิ้นกลุ่มนี้ แต่ในป่าชายแดนเขตต้องห้าม ซึ่งห้ามพวกพาจอวีเข้ามาใกล้อย่างเด็ดขาด ก็ดันเกิดเรื่องราวเลวร้ายเกิดขึ้น ทหารของพวกโซซอนได้เดินลาดตระเวนตามแนวป่าชายแดน แล้วก็พบร่างชายสิบสี่ศพในร่างกายเปล่าเปลือยนอนตายก่ายกองกัน โดยมีรอยถูกสัตว์กัดแทะเวอะหวะ และถูกลูกธนูยิง ซึ่งแม่ทัพมินจีโรก็รู้ทันทีว่านี่คือร่างของพวกพาจอวี และเป็นไปได้ยากมากที่พวกนี้จะถูกฆ่าตายแบบง่ายๆ เพราะพวกพาจอวีนั้นคือนักรบที่มีความเกรงกล้ามากที่สุดเผ่าหนึ่ง และเมื่อแม่ทัพมินจีโรกสืบดูก็รู้ว่าการสังหารหมู่นั้นเกิดจากตระกูลหนึ่งในโซซอน และถ้าปล่อยไปคนทั่วไปก็จะรู้ว่ามีพวกพาจอวีมาตายในเขตโซซอน สงครามก็จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แม่ทัพแม้จะไม่ถูกใจกับการกระทำของตระกูลนี้มากนักแต่ก็ต้องหาทางปกปิดเพื่อไม่ให้เสื่อมเสียไปถึงราชวงศ์โซซอนเพื่อเป็นการเลี่ยงสงครามจึงได้ปล่อยข่าวลือว่าสิบสี่ศพที่ตายนั้นเกิดจากเสือร้ายกัดกินแต่เมื่อพาจอวีทราบข่าวการปล่อยข่าวลือครั้งนี้ก็สร้างความบาดหมางกันมากขึ้นระหว่างพาจอวีกับพวกโซซอน ในหมู่บ้านชายแดนของพวกหนีเจิ้นผู้คนในหมู่บ้านก็มักได้รับการดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นว่าเป็นพวกชั้นต่ำทำงานโสโครกทำในสิ่งที่ไม่มีใครอยากทำแต่พวกเขาก็อยู่อย่างแบบมีความสุขหมู่บ้านนี้ได้รับสิทธิจากพวกโซซอนไม่ต้องเสียภาษีเหมือนหมู่บ้านอื่นแต่ก็ต้องแลกกับการที่หัวหน้าของหมู่บ้านนั้นจะต้องคอยเป็นสายสืบราชการสืบความเคลื่อนไหวของพวกพาจอวีแล้วมาบอกให้กับโซซอนรับรู้อยู่เสมอ อาซินคือลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านนี้เธอชอบเข้าไปเที่ยวเล่นอยู่ในป่าแต่เพียงผู้เดียวแล้วเธอก็ได้เข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งแล้วก็พบกับภาพสลักที่ผนังถ้ำเล่าถึงดอกไม้พิเศษชนิดหนึ่งที่สามารถชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นคืนกลับมาได้แต่ก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายสูงแล้วเธอก็ตามไปพบจนได้ว่าไอ้ดอกไม้นั้นคือดอกไม้ชนิดใดและมันขึ้นอยู่บริเวณไหนในป่าบ้างที่บ้านของเธอประสบปัญหาอย่างหนักโดยเฉพาะการที่แม่ของเธอป่วยไม่มีหมอมารักษาเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการที่พวกโซซอนมาขอให้พ่อเธอไปสืบความลับของพวกพาจอวีแล้วปล่อยข่าวว่าไอ้ที่พวกพาจอวีสิบสี่คนที่ตายไปนั้นเป็นเพราะถูกเสือกัดตายนั่นแหละครับอาซินก็ไม่อยากให้พ่อไปทำงานนี้เพราะเธอไม่เชื่อว่าพวกโซซอนจะมอบตำแหน่งทางราชการให้กับพ่อเธอและพวกโซซอนก็ทิ้งหมู่บ้านของเธอไปนานแสนนานแล้วส่วนพวกโซซอนกับพวกล่าสัตว์จะแซงว่าทำเป็นล่าเสือร้ายตัวนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับข่าวที่ปล่อยไปและไม่ให้ผู้คนแตกตื่นมากกว่าเดิม อย่างไรก็ตามแม่ของอาซินอาการกำเริบหนักจนไม่อาจรอหมอได้อีกต่อไปอาซินจึงตัดสินใจเข้าไปในป่าเพื่อหวังว่าไปเอาดอกไม้วิเศษนั้นมาช่วยให้แม่เธอมีชีวิตต่อแต่เมื่อเธอกลับเข้ามายังหมู่บ้านก็พบว่าคนในหมู่บ้านนั้นถูกฆ่าตายหมดเกลี้ยงไม่เว้นลูกเล็กเด็กแดงเธอเชื่อว่านี่คือฝีมือของพวกพาจอวีอาซินฝังศพทุกคนในหมู่บ้านแล้วก็เซเซไปที่ค่ายของพวกโซซอนเธอเล่าถึงเหตุการณ์ให้แม่ทัพจีมินรกฟังไปพร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้มเธอมาพร้อมกับความโศกเศร้าและสิ้นหวังไม่เหลือใครแล้วแม้แต่พ่อของเธอก็ถูกพวกพาจอวีฆ่าตายไปด้วยข้อหาปล่อยข่าวลืออันเป็นเท็จอาซินขอร้องให้แม่ทัพช่วยแก้แค้นให้กับเธอไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้หนึ่งปีสิบปีเธอก็ยังรอได้แม่ทัพก็สั่งให้ทุกคนเลี้ยงอาซินเอาไว้ในค่าย อาซินหลับนอนใช้ชีวิตอยู่ในคอกหมูที่โสโครกในค่ายของโซซอน ทำหน้าที่ซักผ้าให้กับเหล่าทหาร เลี้ยงหมู ทำงานอย่างหนัก ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างแสนสาหัส แต่ในระหว่างที่เธอใช้ชีวิตอยู่อย่างคนเดียวนั้น เธอก็มักจะเข้าไปในป่า แอบฝึกฝีมือในการยิงธนู ฝึกการล่าสัตว์ และที่สำคัญ เธอรับหน้าที่เป็นสายลับ คอยสอดส่องดูแลความเคลื่อนไหว ทำแผนที่ภายในค่ายของพวกพาจอวี แล้วก็รายงานตรงต่อแม่ทัพมินจีรกซึ่งเธอก็ทำทุกอย่างตามที่สั่ง เพียงหวังว่าให้กองทัพจะแก้แค้นให้เธอและคนในหมู่บ้านของเธอเพียงเท่านั้น จนเมื่ออาซินโตขึ้น เธอเป็นคนที่เคร่งขรึม ไม่พูดไม่จา แววตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ฝีมือการใช้ธนูของเธอนั้นถือว่ามีความฉมังมากนัก ไม่แพ้กับโรบินฮูดเลยทีเดียวนะครับ แล้วเธอก็เข้าใกล้ค่ายของพวกพาจอวีมากยิ่งขึ้น วันหนึ่งเธอสามารถเข้าไปในค่ายจนได้ ในค่ายของพวกพาจอวี เธอได้พบกับความจริงบางอย่าง ความจริงที่ทำให้เธอต้องตาสว่างและรู้ว่าที่เธอเชื่อมาทั้งหมดนั้น คือความโกหก การหลอกลวง และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอแก้แค้น ซึ่งเป็นการแก้แค้นที่มีราคาแพงมาก เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ซอมบี้คลั่ง จนทำให้ราชวงศ์โชซอนและประเทศนั้นล่มสลายได้เลยทีเดียวความลับที่อาซินไปพบนั้นคืออะไร และมันมีพลังเพียงพอที่ทำให้เธอระเบิดความแค้นออกมาได้มากมายขนาดที่ทำให้ประเทศแทบล่มสลายได้เลยนั้นคืออะไร แล้วเธอมีวิธีการแก้แค้นอย่างไร สามารถติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอชื่นชมว่าฝีมือการกำกับภาพยนตร์รวมถึงโปรดักชันของเรื่องนั้นที่ผู้กำกับคิมซองฮุนจัดการมันออกมาได้อย่างอยู่หมัดและทรงประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าขนาดซีรีส์ที่ฉายมาแล้วตั้งสองซีซั่นนั้นที่มีสเกลใหญ่โตมากกว่าเขายังสามารถควบคุมมันเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัดแถมยังคุมเรื่องราวให้มีความเป็นเอกเทศในแบบที่ซีรีส์ชั้นดีควรจะเป็นแล้วพอมาเป็นภาคแยกในแบบฉบับภาพยนตร์ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับว่ามันจะดีงามขนาดไหนเขาสามารถควบคุมให้เรื่องราวทั้งหมดนั้นอยู่บริเวณชายแดนเมืองโซซอนได้อย่างดีใช้โลเคชั่นน้อยนะฮะแม้ว่าจะไม่มีฉากใหญ่โตหรือไม่ใช่ผู้คนมากมายในการแสดงในแบบฉบับของซีรีส์ก็ตามนะครับแต่เขาก็ยังกำกับเรื่องนี้ออกมาได้อย่างสนุกลุ้นระทึกและบีบเค้นอารมณ์ของคนดูได้อย่างดีมากๆเลยครับ และแม้ว่าหนังจะดำเนินเรื่องราวที่มีฉากความขัดแย้งระหว่างชายแดนทางภาคเหนือของเกาหลีแต่ยังคงประเด็นสำคัญที่สุดเอาไว้อยู่ที่ตัวละครอาซินกับความแค้นของเธอได้ดีครับในแบบที่เราไม่สับสนซะด้วยนะฮะเรียกได้ว่านี่คือความเก่งกาจของผู้กำกับและทีมสร้างที่ต้องยอมรับฝีมือว่าเขามีความเก่งกาจจริงๆครับ ชอบมิติต่างๆที่หนังทำออกมาให้เราเห็นโดยเฉพาะมิติของความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในตัวละครเองความขัดแย้งในหน้าที่การทำงานหรือความขัดแย้งที่ต้องทำเพื่อชาติครับ ความขัดแย้งในตัวละครของอาซินที่ต้องทนอยู่ในสภาพที่แทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์ เธออยู่ในสภาพร่างกายก้ำกลืนฝืนทน ทำงานอย่างยากลำบาก ยอมทำทุกอย่างที่สั่งให้ทำ ความหวังเดียวที่ทำให้เธออยู่ได้ก็คือ ความหวังจากการแก้แค้นให้กับครอบครัวและคนในหมู่บ้านของเธอ และการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอที่ทำลงไป ซึ่งเธอก็รู้ว่าสิ่งที่ตามมานั้นมันเกิดผลอย่างไร แต่เธอก็ยังทำมันนะฮะ ในจุดนี้หนังเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมากเลยครับ ความขัดแย้งอีกอย่างหนึ่งคือบทบาทและหน้าที่ของแม่ทัพมินจีรก เขาเป็นคนที่มีบุคลิกไม่ชอบความไม่เป็นธรรมนะฮะ แต่เมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้น และมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ เขาก็สามารถทำในสิ่งที่ฝืนตัวเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม ก็เพื่อให้ชาตินั้นอยู่รอดได้ และสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ นี่คือความย้อนแย้งที่ดีที่หนังสื่อออกมาผ่านตัวละครนี้และมันก็สื่อออกมาว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีการอย่างไรก็ขอให้ผลประสบความสำเร็จก็พอครับ ในช่วงแรกหนังเขาเกริ่นเรื่องราวถึงความขัดแย้งของประเทศเกาหลีหรือโซซอนในช่วงเวลานั้นที่โซซอนต้องเผชิญปัญหากับภัยสงครามที่อยู่รอบด้านไม่ว่าจะเป็นภัยจากญี่ปุ่นที่บุกโจมตีทางด้านภาคใต้ภัยจากทางด้านภาคเหนือจากพวกพาจอวีและกลุ่มหนีเจิ้นชาวบ้านที่ต้องเป็นตัวแปรสำคัญต่อความสัมพันธ์ทางด้านการเมืองระหว่างประเทศซึ่งบอกเลยว่านะฮะตอนแรกที่ดูก็รู้สึกว่าค่อนข้างซับซ้อนและดูยุ่งเหยิงมากๆครับค่อนข้างจะเข้าใจยากไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับรวมถึงชื่อเมืองชื่อประเทศชื่อหมู่บ้านชื่อชุมชนหรือแม้แต่ชื่อคนนั้นนะฮะก็ค่อนข้างจะจำยากมากๆเลยฮะทำให้มีปัญหากับการดูในช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกไม่น้อยเลยนะครับแต่พอหนังเขาเริ่มเฉลยอะไรหลายๆอย่างแล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจความสัมพันธ์เหล่านี้ได้ไม่ยากเย็นนักและทำให้เราดูหนังได้อย่างสนุกมากขึ้นหลังจากผ่านช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกไปแล้วนั่นเองครับนี่ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งความชาญฉลาดของคนกำกับและคนเขียนบทนะครับที่เขาสามารถเล่าเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายได้และหาจุดที่ทำให้คนเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ในเวลาอันเหมาะสมนั่นเองครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบวิธีการเปิดเรื่องของเขามากๆเลยฮะไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องราวความเป็นมาก่อนที่จะเข้าสู่หนังแต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือฉากเปิดเรื่องที่เขาทำให้เราเห็นกวางตัวหนึ่งนะฮะเดินไปกินดอกไม้ผีดิบจนเกิดอาการบ้าคลั่งครับจากนั้นเจ้ากวางก็บ้าเลือดวิ่งเข้ากัดสัตว์ต่างๆนะฮะแต่ก็ดันมาถูกเสือกัดอีกต่อหนึ่งครับฉากเปิดเรื่องตัวนี้ก็ทำให้เห็นถึงความรุนแรงความหนักหน่วงซึ่งมันอาจจะมองผ่านมุมมองเชิงสัญลักษณ์ได้ว่าคนทั่วไปนะครับชาวบ้านที่เขาบ้าคลั่งนะฮะไม่ว่าจะบ้าจากอะไรก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่สู้ไอ้พวกมีอำนาจที่มันบ้าคลั่งนะครับซึ่งมันก็จะสามารถชนะคนเหล่านี้ได้อยู่ดีแหละครับหนังเขาสามารถนำเสนอไปพร้อมๆกับภาพที่มีความสวยงามมุมกล้องที่สวยมากนะฮะและเทคนิคพิเศษที่ดูเนียนตาจนแทบแยกไม่ออกเลยว่าตรงไหนใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกตรงไหนเป็นของจริง แล้วก็ไปชอบมากขึ้นในตอนที่เจ้าเสือผีดิบตัวนั้นนะฮะมันไล่กัดคนในป่าโดยเฉพาะฉากที่ไล่กัดพวกทหารพาจอวีในทุ่งหญ้ามันมีความดุดันมันมีความน่ากลัวพอๆกับฉากฝูงแรปเตอร์โจมตีผู้คนใน Jurassic World อย่างไงอย่างนั้นเลยครับ แล้วเขาก็ทำให้เห็นอย่างหนึ่งนะครับโดยเฉพาะข้อสังเกตเรื่องกวางกวางในเรื่องนี้นะฮะมันเข้าไปกินดอกไม้พิษครับจนกลายเป็นกวางซอมบี้นะฮะแล้วลองมามองนะครับว่าใน Train to Busan ที่มีทีมผู้สร้างอันเดียวกันเนี่ยนะครับมันก็จุดเริ่มต้นกันที่เจอกวางตัวหนึ่งที่บ้าคลั่งเหมือนอาการเป็นซอมบี้เหมือนกันเลยครับซึ่งในจุดนี้ผมก็มองว่ามันน่าจะเชื่อมโยงถึงกันได้บ้างอยู่นะครับ ส่วนในแง่บรรยากาศของความเป็นหนังซอมบี้ไล่กัดคนอย่างบ้าคลั่งนั้นในหนังเรื่องนี้นะฮะมันก็ลดทอนความบ้าคลั่งลงจากซีรีส์ทั้งสองซีซั่นไม่น้อยเลยครับพอเข้าใจได้ว่าเพราะเขาต้องการจะเล่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดขึ้นในเนื้อหาซีซั่นที่หนึ่งและมันก็เป็นการขับเน้นพลังและน้ำหนักที่ทำให้ตัวละครเอกของเรื่องนั้นได้กระทำการบางอย่างลงไปอันเป็นผลสืบเนื่องต่อไปถึงแบบฉบับของซีรีส์ทั้งสองซีซั่นแต่ถ้าหากอดใจรอไปได้หนึ่งชั่วโมงบรรยากาศของความเป็นหนังซอมบี้ก็จะกลับคืนมาครับแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายไม่ได้มีซอมบี้นับร้อยนับพันอย่างในเวอร์ชั่นของซีรีส์หรือไม่ได้มีฉากหนีตายจากซอมบี้แบบหายใจหายคอไม่ทันผมเชื่อว่าในครึ่งชั่วโมงหลังนี้มันก็สามารถทดแทนอารมณ์ที่หายไปได้ไม่มากก็น้อยแหละครับ แต่ถ้าหากจะถามภาพรวมของหนังว่ามีความตื่นเต้นและมีความสนุกหรือไม่ก็ตอบเลยว่าในระดับหนึ่งนะฮะซึ่งไม่สามารถสู้กับฉบับของซีรีส์ได้อยู่แล้วครับแถมมันยังมีหลายจุดที่ทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่าเคลิ้มง่วงจนอาจจะเผลอหลับไปได้เหมือนกันครับ อีกอารมณ์หนึ่งที่ผมสามารถสัมผัสได้จากการดูหนังเรื่องนี้ก็คือหนังมีอารมณ์ของความเป็นหนังแก้แค้นที่สูงมากครับมันถ่ายทอดเรื่องราวของการที่คนคนหนึ่งถูกกระทำอย่างหนักหน่วงถูกกระทำตั้งแต่เด็กจนโตไม่ว่าจะถูกกระทำจากบุคคลเองหรือถูกกระทำจากรัฐที่รังแกชาวบ้านหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมจากระบบการปกครองทุกอย่างนั้นมันออกมาอย่างเข้มข้นและหมองมนอย่างมากๆครับทุกอย่างมันดูดซับไว้ในตัวละครอาซินนับตั้งแต่เธอยังเด็กไปจนถึงโตและเมื่อถึงจุดที่ตัวละครตัวนี้ระเบิดอารมณ์ออกมาแล้วทำการแก้แค้นมันจึงมีความสะใจเป็นอย่างมากจึงอาจจะหมายรวมได้ว่า Kingdom Ashin of the North อาซินแห่งเผ่าเหนือคือหนึ่งในหนังแก้แค้นที่สะใจมากเรื่องหนึ่งเลยครับ มาถึงมุมมองของการแสดงบ้างนะครับนับตั้งแต่ดูหนังและซีรีส์เกาหลีมานะฮะโดยเฉพาะแนวทางที่เน้นอารมณ์ที่มันตึงเครียดและเข้มข้นไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนของเกาหลีที่นักแสดงคนไหนเล่นไม่ดีสักเรื่องเลยนะครับแม้แต่ตัวประกอบก็เถอะนะครับวงการภาพยนตร์เกาหลีนั้นเขาไม่ได้ไปไกลแค่โปรดักชันนะครับแต่เขาไปไกลทั้งระบบเลยฮะในขณะที่วงการภาพยนตร์ไทยกลับกลายเป็นว่าดูเหมือนจะถอยหลังลงไปทุกปีนะครับจุดนี้ก็น่าเสียดายมากๆเลยครับและใน Kingdom Ashin of the North อาซินแห่งเผ่าเหนือ น้องคนที่รับบทเป็นอาซินตอนเด็กนั้นเล่นได้ดีมากครับ สื่ออารมณ์และความรู้สึกออกมาเต็มๆ นี่ขนาดยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ และเป็นเรื่องดีมากเพราะอารมณ์ของตัวละครในวัยเด็กนี้ มันสามารถเชื่อมโยงตัวละครอาซินตอนโตได้อย่างแนบเนียน และมีความสมบูรณ์แบบมากครับ ไม่งั้นมันจะต่างระดับกับซองจีฮยอนจนเกินไปครับ และเมื่อมาถึงอาซินตอนโต เราก็จะได้เห็นฝีมือการแสดงระดับขั้นเทพของซอนจีฮยอน ในแบบที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ การแสดงของเธอนั้นมันอัดแน่นไปด้วยความเครียดแค้น อารมณ์ความรู้สึกความดำมืด ที่จะพร้อมระเบิดออกมาได้ตลอดเวลาเลยครับ ในเรื่องนี้เธอมีบทพูดน้อยมากๆเลยนะฮะ แต่การพูดน้อยมากนั้น มันดันไปเสริมกับการสื่ออารมณ์ได้มากขึ้นแบบเป็นทวีคูณเธอดำดิ่งและลงลึกในอารมณ์ของตัวละคร ได้ราวกับว่าเธอคืออาซินซะเองล่ะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่านี่คือการพลิกบทบาทครั้งสำคัญในด้านการแสดงของเธอ ไม่เหลือภาพสาวหน้าหวานเหลืออยู่เลยครับ และเธอก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ของหนังออกมาได้อย่างหมดจด จนเราไม่มีอะไรค้างคาใจเลยนะฮะ ในแง่ของการแสดงและการถ่ายทอดอารมณ์ ถือว่าเป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยครับ แต่เสียดายที่เนื้อหาและบทของเรื่องในหนังนั้น มันทำให้ซอนจีฮยอนมีพื้นที่ในการแสดงฝีมือของเธอน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเรื่องนั่นแหละครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเห็นเธอน้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากจะให้พูดถึงความชอบนั้น ผมก็ชอบเรื่องราวของอาซินตอนเด็กมากกว่าครับ ชอบฝีมือการแสดงของนักแสดงเด็กตอนเป็นอาซินตอนเด็กด้วยนะฮะ แล้วเชื่อว่าเราจะได้เห็นฝีมือการแสดงของซอนจีฮยอน ไปโดดเด่นใน Kingdom ซีซั่นสามแทนนะครับ ดังนั้นในแง่ฝีมือการแสดง การถ่ายทอดอารมณ์ นักแสดงทุกคนในเรื่องสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับพูดถึงตัวละครของอาซิน นับว่ามีความน่าสนใจมากนะฮะ และมันก็สามารถยกระดับความน่าดูซีรีส์ Kingdom ได้เป็นแบบทวีคูณเลยครับ หากเราดูมาแล้วในสองซีซั่น ก็เหมือนกับว่าเขาได้เล่าเรื่องราวความวุ่นวายในราชวงศ์โซซอนไปแทบหมดแล้วครับ เว้นแต่เขาทิ้งปมเล็กๆน้อยๆเอาไว้ เพื่อเป็นเชื้อในซีซั่นต่อไปเท่านั้นเองนะฮะ แต่ส่วนตัวของผมมองว่าถ้ายังทำบนบทที่มีเนื้อหาเดิมก็คงจะไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วล่ะครับแต่ตัวละครของอาซินถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆต่อการดำเนินเรื่องใหม่นะครับ เพราะเมื่อเราดูหนังจบลงแล้ว เราก็จะได้เห็นเลยว่าเธออยู่ในฝั่งที่เคียดแค้นราชวงศ์โซซอนแบบเข้าไส้ และไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะฮะที่เธอจะมาอยู่ฝั่งเดียวกับฝั่งขององค์ชายรัชทายาท ซึ่งหากเราลองคาดคะเนว่าจะเกิดอะไรขึ้นในซีซั่นที่สาม มันก็คงจะเป็นการหักเหลี่ยมเฉือนคมของตัวละครอาซิน กับตัวละครขององค์ชายรัชทายาทที่ไม่อาจเฉือนกันลงแบบง่ายๆเลยครับ เรียกได้ว่าตัวละครของอาซินจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ และเป็นตัวเชื่อมสำคัญ ที่จะสามารถสร้างจักรวาลภาพยนตร์หรือซีรีส์ Kingdom ให้มีความแข็งแรง และสามารถสร้างตอนใหม่ๆได้ต่อไปครับ อย่างไรก็ตามนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมถือว่าอาซินแห่งเผ่าเหนือของ Netflix นะฮะ ที่ปล่อยออกมาได้แบบถูกที่ถูกจังหวะ ประมาณว่าไม่อยากให้คนดูต้องรอนานกับซีซั่นที่สาม ที่ทิ้งช่วงกันกับซีซั่นที่สองนานพอสมควรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดขัดเรื่องของเทคนิคในด้านการถ่ายทำ การตัดต่อการตัดแต่ง หรือผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ผมถือว่าการปล่อยหนังออกมาในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ มันทำให้คนดูหายคิดถึงไปได้บ้าง แล้วแถมมันยังเป็นเชื้อในการกระตุ้นให้รอชมซีซั่นสามต่อไปแทบไม่ไหวแล้วล่ะครับ ในแง่ของปรัชญาสำคัญของเรื่อง Kingdom Ashin of the North อาซินแห่งเผ่าเหนือ ยังคงนำเสนอในประเด็นเดิมและถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญ และแข็งแรงที่สุดที่ทำให้ซีรีส์และหนังชุด Kingdom ประสบความสำเร็จก็คือ เขาพูดถึงเรื่องของอำนาจ และคุณธรรมของผู้ปกครอง การปกครองแบบกดขี่ข่มเหง ความไม่เท่าเทียมกัน ความหิวโหย ความอดอยาก และความโลภของผู้คน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ผลักดันให้ผู้คนกลับกลายเป็นผีดิบขึ้นมาได้ นั่นเองแหละครับ บอกเลยว่าเนื้อหาทั้งหมดของ Kingdom Ashin of the North อาซินแห่งเผ่าเหนือ เป็นอะไรที่แฟน Kingdom ไม่ดูไม่ได้ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของ Kingdom ทั้งหมดทั้งสองซีซั่นที่ผ่านมา และถือเป็นจุดเริ่มต้นของซีซั่นที่สามด้วยครับ นับเป็นการอุดรอยต่อและช่องว่างแทบทั้งหมดของซีรีส์ที่เราสงสัยมาจากการดู Kingdom ทั้งหมด เรียกได้ว่า Kingdom Ashin of the North อาซินแห่งเผ่าเหนือ ไม่ดูไม่ได้แล้วล่ะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Kingdom Ashin of the North อาซินแห่งเผ่าเหนือเอาไว้ที่ แปด เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจดีๆ ในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปนะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ Netflix เขาได้ปล่อยซีรีส์ Kingdom ซีซั่นที่สาม ทางช่องของเราก็จะรีบรีวิวมารับใช้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ